คุณเคยคิดไหมครับว่าดอกไม้ได้ยินเสียงหรือเปล่า คำตอบคือ ใช่ครับ พวกมันฟังได้จริง นักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเทลอาวิฟ ประเทศอิสราเอล พบว่าดอกไม้บางชนิด เช่น ดอกอิมพอร์แทนส์และดอกเยโรมิเนีย สามารถตอบสนองต่อเสียงของผึ้งได้ในเวลาเพียงไม่กี่นาที พวกมันไม่มีหู แต่กลีบดอกไม้ทำหน้าที่เหมือนจานรับเสียง เมื่อคลื่นเสียงจากการกระพือปีกของผึ้งสั่นเข้ามา กลีบดอกจะสั่นสะเทือนอย่างแผ่วเบา และนั่นคือสัญญาณเตือนให้พืชเพิ่มระดับน้ำหวานในทันที พูดง่ายๆคือ ดอกไม้สามารถฟังผึ้งได้ และรู้ว่าเวลานี้ถึงเวลาต้อนรับผู้มาเยือนที่สำคัญที่สุดของมัน สิ่งนี้เปลี่ยนความเข้าใจของมนุษย์ต่อธรรมชาติอย่างสิ้นเชิง เพราะมันบอกเราว่า พืชไม่ได้เงียบอย่างที่เราคิด เพราะมันมีโลกของเสียงที่ละเอียดอ่อน ซึ่งเรายังไม่เคยได้ยินเลยด้วยซ้ำ แม้เราอาจไม่ได้ยินเสียงของดอกไม้ แต่ดอกไม้อาจกำลังฟังเราอยู่ก็ได้ ขอบคุณที่รับฟังเรื่องไม่รู้ ตอน ดอกไม้ที่ได้ยินเสียง อย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเรื่องราวเล็กๆ ที่ทำให้เรารู้ในสิ่งที่ยังไม่เคยรู้มาก่อนครับ